คุณผู้ชมคะถ้าดิฉันบอกคุณผู้ชมว่าลุงมาข้างบ้านดิฉันเขาป่วยตายแล้วเขาก็เป็นขึ้นมาจากความตายคุณผู้ชมจะรู้สึกยังไงคะ จะต้องตื่นเต้นแน่นอนแล้วก็อยากรู้มากยิ่งกว่านั้นใช่ไหมคะ จะเล่าเรื่องโกหกค่ะแต่ถ้าดิฉันพูดความจริงแล้วบอกว่าพระเยซูคริสต์เป็นขึ้นมาจากความตายคุณผู้ชมจะรู้สึกยังไงคะ คุณผู้ชมบางท่านก็อาจจะรู้สึกว่าแล้วยังไงต่อบางท่านก็อาจจะถอยกลับมา แล้วยังไงล่ะ วันนี้ดิฉันอยากรู้เหมือนกันค่ะว่าแขกรับเชิญของเราวันนี้เขารู้สึกยังไงกับการที่บอกว่ากับการที่เขาได้รู้ข่าวว่าพระเยซูคริสต์เป็นขึ้นมาจากความตายขอต้อนรับอาจารย์ประยูร ลิมะหุตะเศรณีค่ะอาจารย์คะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อาจารย์คะอาจารย์รู้จักพระเยซูคริสต์มานานเท่าไหร่แล้วคะ
40 ปี นิดหน่อยครับ
40 ปีนิดหน่อยนะคะ
ครับผม
ฉะนั้นครั้งแรกอาจจะย้อน เวลากันนิดนึงนะคะ
ครับ
ครั้งแรกที่รู้เรื่องราวของพระเยซูคริสต์แล้วก็อ่านแล้วก็รู้ว่าพระเยซูคริสต์เป็นขึ้นมาจากความตายอาจารย์รู้สึกยังไงคะ
ความจริงในครั้งแรกนั้น ไม่ได้อ่านหรอกเพราะว่า ไม่ค่อยสนใจอ่าน วรรณกรรมที่เกี่ยวกับพระเยซูเท่าไหร่
ค่ะ
แต่มีเพื่อนมาบอก เราเชื่อพระเยซูดีๆนะผมบอกจะไปดียังไงก็ไม่แตกต่างเพราะเราก็เชื่อว่าศาสนาเนี่ย ก็ทุกศาสนาก็สอนให้คนเป็นคนดี พระเยซูก็เป็นศาสดาองค์หนึ่งซึ่งสอนให้คนเป็นคนดีก็ไม่เห็นน่าแตกต่างแล้วก็จะบอกแต่พระเยซูแตกต่างนะผมบอกแตกต่างไงพระเยซูเป็นพระเจ้าแล้วก็ได้เป็นขึ้นจากความตายด้วยผมบอกหา มันความรู้สึกตัวนั้นก็คือคำว่าหาเนี่ยแปลว่าโกหกอีกแล้ว
<laughs> ไม่ใช่ตื่นเต้นใช่ไหมคะโอเค
ไม่ใช่ตื่นเต้นนะโกหกอีกแล้วเพราะนี่คือความรู้สึกแรกที่ได้ยินว่าพระเยซูเป็นขึ้นจากความตาย โดยธรรมชาติของเราเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามเนี่ยผมพูดถึงในกรอบบ้านเรานะ
ค่ะ
ถ้าเราพูดถึงใครคนหนึ่งเป็นขึ้นจากความตายเนี่ยแล้วเราก็ไปที่บ้านเขาเราไปเห็นเขายังมีชีวิตอยู่เราก็ยังไม่เชื่อนะครับเราก็ว่าไอ้ตอนที่เขาไม่รู้สึกตัวเขายังไม่ตายต่างหากล่ะใช่ไหมฮะคือในโดยทั่วไปที่เราคิดได้โดยสามัญสำนึกทั่วๆไปมันเมื่อมาบอกพระเยซูเป็นขึ้นจากความตายโดยเฉพาะอย่างยิ่งซึ่งเป็นศาสดาที่ 2,000 กว่าปีที่ผ่านมาแล้วนะมัน
ค่ะ
ไม่เชื่อครับผม นั่นคือความรู้สึกแรก
ความรู้สึกตอนนี้เป็นยังไงคะ
โอ้มันแน่นอนครับมันตรงกันข้าม แล้วถ้าเปรียบเทียบก็ต้องยอมรับว่า มุมคิดของเราเราก็คิดในมุมเดียวเท่านั้นก็คือว่า พระเยซูก็เป็นมนุษย์คนหนึ่ง นั้นตายไปแล้วก็คือตายไปเลยเพราะมนุษย์ตายแล้วก็ตายเลยแล้วก็พบว่าตายแล้วก็ตายเลยไม่ว่าใครก็ตามนะฮะแต่เมื่อมารู้ว่าพระเยซูเป็นพระเจ้า และในความเป็นพระเจ้าจริงๆนะครับไม่ใช่เป็นพระเจ้าที่เราสร้างขึ้นแต่เป็นพระเจ้าที่สร้างเราเนี่ยมันจะต่างกันอยู่นะมุมมอง และเมื่อพระองค์เป็นพระเจ้าจริงการเป็นขึ้นมาจากความตายก็ไม่ใช่เป็นเรื่องยากสำหรับพระองค์ มันความรู้สึกวันนี้ก็จะแตกต่างในวันนั้นเราไม่ได้คิดและไม่มีความรู้ไม่มีอะไรสักนิดหนึ่งเข้ามาในสมองเกี่ยวกับความเป็นพระเจ้าของพระเยซูคริสต์แต่วันนี้เรามีความเป็นพระเจ้าของพระเยซูคริสต์เต็มสมองเลยนะครับเพราะฉะนั้นในเรื่องการเป็นขึ้นจากความตายของพระเยซูก็เลยไม่ใช่เป็นเรื่องแปลกอีกแล้วครับ
ค่ะเพราะฉะนั้นความรู้การรู้จัก พระเยซูคริสต์เป็นเรื่องสำคัญว่าเราจะเชื่อหรือไม่เชื่อข่าวนั้นที่เราได้ยิน
ครับครับแต่ว่าในความรู้มันไม่พอหรอก
ใช่ไหมคะ
คือเมื่อพูดถึงเป็นขึ้นมาแล้วมันจะเกี่ยวข้องกับประสบการณ์ด้วยครับผม
ค่ะ
พระเยซูคริสต์เป็นขึ้นจากความตายและสิ่งที่เกิดขึ้นมันไม่ใช่เกิดขึ้นแค่ในอดีตที่บันทึกไว้ในพระคัมภีร์เท่านั้น
ค่ะ
ในประสบการณ์ชีวิตเราปัจจุบันก็ยังเกิดขึ้นอยู่นะครับเหมือนกับที่เคยเกิดขึ้นในพระคัมภีร์ครับ
หมายถึงว่ายังสามารถเป็นขึ้นมาจากความตายได้อยู่
คือหมายว่าผลแห่งการเป็นขึ้นมาจากความตายพระองค์ทรงพระชนอยู่
โอเค ค่ะ
และเมื่อพระองค์ทรงพระชนอยู่ตรงนี้ฮะพระองค์ก็จะทำในสิ่งที่พระองค์เคยทำกับมนุษย์ที่พระองค์ทรงรักได้นะครับเพราะว่าพระองค์คงไม่กลับไปทำอะไรให้กับมนุษย์ที่ ในอดีตอีกแล้ว
ค่ะ
เพราะเราไม่กำลังพูดถึงหนังนะ Back to the Future หรืออะไรเนี่ยฮะแต่เรากำลังพูดถึง
ค่ะ
มนุษย์ในปัจจุบันนี้ยังต้องพึ่งพาพระองค์อยู่เพราะพระองค์ก็ยังพร้อมสำหรับเป็นที่พึ่งพาของมนุษย์ในปัจจุบันเนื่องจากพระองค์ยังทรงพระชนอยู่ครับ
ค่ะ เพราะฉะนั้นหมายถึงว่าในขณะที่เราย้ำกันว่าพระเยซูคริสต์ยังทรงพระชนอยู่การมีชีวิตอยู่ของพระเยซูคริสต์มีประโยชน์สำหรับเราในปัจจุบัน
มีประโยชน์ครับมีประโยชน์
อย่างไรคะ
คือในชีวิตของเราเรามีจำกัดมนุษย์ทุกคนมีจำกัด และภายใต้ความจำกัดเนี่ยเรามีกิจกรรมที่ต้องทำเรามีสังคมที่ต้องพบเรามีอะไรบางอย่างที่ต้องตัดสินใจเรายังมีอนาคตที่จะต้องใฝ่ฝันที่จะไปให้ถึงทั้งหมดเหล่านี้ด้วยความจำกัดของเราเนี่ยมันคืออะไรล่ะคำตอบอยู่ที่ไหน พระเยซูคริสต์จะเป็นคำตอบสำหรับเราในเรื่องนี้แล้วมันเป็นความเป็นจริงนะเกิดขึ้นได้สามารถที่จะ คิดหรือมองหรือสัมผัสได้
ค่ะ
อันนี้คือพระคุณและเป็นพระพรที่พระองค์ทรงให้เราพระองค์ทรงเป็นขึ้นมาจากความตายเพื่อเรา เพื่ออนาคตของเราและเพื่อปัจจุบันของเรา
ค่ะอาจารย์คะจะอยากจะให้อาจารย์หนุนใจคุณผู้ชมหรือว่าคุณผู้ชมบางท่านอาจจะอยากจะรู้จักพระเยซูคริสต์
ก็อยากจะเรียนว่า ในชีวิตของเรานะครับ เรามีความจำกัด แล้วอย่าให้ความผิดหวัง ความขมขื่นความเจ็บปวดหรือแม้แต่ความล้มเหลว ที่อาจจะมาจากด้วยเหตุใดก็ตามนะครับมาทำให้เราเห็นโลกแคบลงทำให้เรากลายเป็นเหมือนกับคนที่มืดแปดด้าน ต่อให้มืดสมมุติว่ามันมีเพิ่มขึ้นอีกเท่าตัวเป็น16ด้าน32ด้านหรือจะมืดตื้อๆแค่ไหนก็ตามพระคัมภีร์บอกว่าพระเยซูคริสต์ทรงพระชนอยู่และพระองค์ทรงเป็นความสว่าง พระองค์ทรงเป็นผู้ช่วย นะครับก็อยากจะเชิญชวนคุณผู้ฟังคุณผู้ชมมาพบกับความรักและประสบการณ์การช่วยเหลือจากพระองค์ ติดต่อกับเราก็ได้นะครับหรือจะอธิษฐานร่วมกับผมตอนนี้ทางรายการนี้ก็ได้นะครับเพียงแต่สำรวมใจไม่ต้องมีหัวหมูไม่ต้องมีบายศรีไม่ต้องมีเครื่องเซ่นไม่ต้องมีธูปเทียนดอกไม้ไม่ต้องครับเพราะพระเยซูไม่ได้มาเพื่อที่จะเอาอะไรจากเราแต่พระองค์เสด็จมาและเป็นขึ้นจากความตายเพื่อจะช่วยเหลือเราและพระองค์เข้าใจจิตใจของเรานะครับถ้าหากว่าเราพร้อมแล้วแล้วถ้ามีปัญหาจริงๆอยู่ในใจผมจะใช้เวลานี้อธิษฐานนะครับถ้าหากท่านจะอยู่ที่จอทีวีนี่แหละนะอยู่ร่วมกับเราแล้วก็สำรวมใจนิดหนึ่งและผมจะอธิษฐานนะครับ ข้าแต่พระเจ้า ผู้ชม ที่มีปัญหาเวลานี้อยู่ในจิตใจ และบางอย่างไม่รู้จะเปิดเผยหรือเล่าให้ใครฟังได้ บัดนี้ขอพระองค์ทรงโปรด ที่จะเยี่ยมเยียนผู้ชมที่อยู่ทางบ้าน ขอพระเจ้าช่วยเหลือและปลดปล่อยเขา สถานการณ์จะเป็นอย่างไรก็ตามความคิดความอ่านจะเป็นอย่างไรก็ตามขอพระองค์ทรงโปรดเปิดทางออก ทางออกนั้นจะมาจากพระองค์โดยตรงถึงความคิดของผู้ชมหรือจะมาจากญาติพี่น้องหรือจากฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดก็ตามพระองค์เจ้าค่ะขอพระองค์ทรงโปรดช่วยผู้ชมทุกๆคนที่กำลังชมรายการนี้ให้รับการช่วยเหลือจากพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน
อาเมน
ขอพระเจ้าอวยพรและคอยถ้าท่านอธิษฐานกับพระเจ้า อย่างที่ผมอธิษฐานนะคอยเวลานะครับ ทางออกกำลังมาอย่าคิดสั้นนะครับ
ค่ะอาจารย์ขอบพระคุณมากนะคะคุณผู้ชมคะถ้าณเวลานี้นะคะถ้าคุณผู้ชมได้อธิษฐานด้วยกันกับเราแล้วคุณกำลังฝากปัญหาของคุณไว้กับพระเยซูคริสต์จดบันทึกไว้นะคะแล้วเมื่อคำตอบมาถึงโทรบอกเราด้วยนะคะ 1800532402 เราอยากรู้และอยากเป็นกำลังใจด้วยเหมือนกันเพราะว่าการที่พระเจ้าช่วยคุณพระเจ้าช่วยพวกเราอีกหลายๆคนด้วยเหมือนกันพระเจ้ากำลังหนุนใจพวกเราจากชีวิตของคุณด้วยเช่นเดียวกัน 1800532402 โทรมาตอนนี้เลยนะคะอาจารย์คะเราขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณมากค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ